วิน เมธวินกับละครเรื่องใหม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่กำลังมาแรงเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มวิน เมธวินที่แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์จนกลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังเป็นพลุแตกซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้ทั้งคู่จะแจ้งเกิดจากซีรีส์วายแต่ช่องก็ยังป้อนงานในด้านอื่นๆให้ด้วยเช่นกันเพราะว่าไม่นานมานี้การเปิดเผยออกมาแล้วว่าหนุ่มวินนั้นเตรียมเล่นละครคู่กันนางเอกสาวรุ่นพี่มีดีกรีถึงอดีตนางเอกช่อง7สีอย่างมิน พีชญาซึ่งทั้งสองคนก็จะได้มาประกบคู่กันในครั้งแรกในละครเรื่อง Devil Sister แอบร้ายให้นายไม่รักออกอากาศทางช่อง GMMTV ก็ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกหลังจากเป็นอิสระของสาวมินเลยล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าแค่มีข่าวว่าประกบคู่กันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีแล้วเพราะว่าแฟนๆเองก็ต่างลงความคิดเห็นว่าเคมีของคู่นี้ดีมากและอยากจะชมแล้วว่าอาจจะเป็นว่ายังไงบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มินสวยมากภาพสวยด้วยอ่ะเหมือนซีรีส์เกาหลีจีนเลย ถือว่าคิดถูกที่เลือกไปค่ายนี้ถ้าเป็นอีกช่องหนึ่งตาที่ลือๆกันว่าละครจะได้ใช้คงปี 2025 เลยพอมา GMMTV คงหายจากหน้าจอไม่นานแน่นอนเดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว น้องวินน่ารักเคมีกับพี่มินเข้ากันอยู่นะเนี่ยเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีตั้งแต่ละครยังไม่ออนแอร์เลยล่ะค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้หนุ่มวินด้วยเชื่อว่าเจ้าตัวก็จะต้องทำออกมาได้ดีแน่นอนกับการขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกส่วนตอนนี้ก็สามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้กันได้ผ่านการรับชม F4 Version Thailand ที่กำลังออนแอร์ เพราะว่าเรื่องนี้ได้เป็นพระคู่รองแล้วยังไงก็สามารถติดตามกันได้ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มคนดังที่กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดแถมเตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกด้วยยังไงก็ขอออกให้มาปังๆนะคะ